เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมพันตำรวจตรีชวลิตเลาหอุดมพันธุ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ผมได้รับมอบหมายจากเพื่อนสสพรรคก้าวไกลนะครับให้เป็นคนอภิปรายสรุปญัตติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาป้องกันเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น ที่จะเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันกับที่จังหวัดหนองบัวลำภูที่คุณรังสิมันต์โรมนะครับและเพื่อนสสพรรคก้าวไกลเป็นผู้เสนอ เนื่องจากเป็นการอภิปรายอภิปรายสรุปนะครับที่เพื่อนสสในพรรคผม ได้อภิปรายมาในญัตตินี้นะครับก่อนหน้านี้แต่ละประเด็นเนี่ยผมก็จะใช้เวลาไม่มากนะครับ แล้วก็อาจจะมีหลายประเด็นเสียหน่อยนะครับที่ผมต้องขอใช้เวลาอภิปรายสรุป ต่อปัญหานี้เนี่ยที่เป็นประเด็นโศกนาฏกรรมที่กระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนทุกคนเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุในลักษณะเช่นนี้เนี่ยขึ้นกับตัวเราเองหรือว่าคนที่เรารักเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ แน่นอนว่านี่มันไม่ใช่ปัญหาของปัจเจกแต่บุคคลนะครับที่รัฐบาลจะไปโยนความผิดให้เป็นความชั่วร้าย ของบุคคลของผู้ก่อเหตุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่รัฐบาลไม่มีส่วนรับผิดชอบอะไรเลยเนี่ยไม่ได้ ต่อให้เหตุการณ์โศกนาฏกรรมแบบนี้เกิดขึ้นไปแล้วนะครับการที่เราจะมาใช้เวลาพูดคุยกันถึงสาเหตุ และวิธีการป้องกันแก้ไขเนี่ยที่รัฐบาลสามารถทำได้แต่ไม่ทำ แม้บางท่านอาจจะมองว่าเรื่องมันเกิดไปแล้วจะมา หาทางป้องกันอะไรตอนนี้ มันก็เหมือนวัวหายแล้วก็มาล้อมคอกถูกไหมครับแต่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าวัวตัวแรกหายเนี่ยแล้วเราไม่ได้ล้อมคอกวัวตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่มันก็จะหายต่อไปเรื่อยๆถูกไหมครับ ถ้าเหตุโศกนาฏกรรมแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเนี่ยก็จะเข้าใจได้นะครับว่ามันสุดวิสัยที่รัฐบาลหนึ่งๆเนี่ยจะป้องกันได้ แต่ความเป็นจริงคือประเทศไทยของเราเนี่ย เกิดเหตุโศกนาฏกรรมเช่นนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับโดยที่รัฐบาลไม่ได้ดำเนินการอะไรที่เป็นการล้อมคอกป้องกันให้ดีขึ้นได้เลยนะครับ จะให้ผมและประชาชนไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้ไปได้อย่างไรนะครับว่าจะไม่มีเหตุโศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ถ้าผมเป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าเกิดเหตุโศกนาฏกรรมแบบนี้เป็นครั้งแรกในรัฐบาลของผมเนี่ยผมก็จะคิดตรงกันข้ามกับรัฐบาลประยุทธ์นะครับผมจะคิดว่ารัฐบาลผมเองนั่นแหละที่มันผิดพลาดบกพร่อง นี่คือความรับผิดชอบของรัฐบาลของผมนะครับที่จะแก้ไขความบกพร่องที่มี แล้วก็พยายามอย่างมากที่สุดนะครับที่จะไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีกซ้ำขึ้นอีกนะครับ ทัศนคติของความรู้สึกผิดนะครับการกระตือรือร้นที่จะหาจุดบกพร่องของตัวเองเนี่ยเนี่ยคือประเด็นที่ผมถือว่าสำคัญที่สุดนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ประเด็นของการถอดบทเรียนของเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำภูนี้ มาถึงประเด็นการถอดบทเรียนนะครับที่ผมอยากจะบอกว่าปัญหานี้เนี่ยมันซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะโยนความผิดไปให้แค่สาเหตุ ใดสาเหตุหนึ่งเพียงสาเหตุเดียวนะครับ และก็ไม่ใช่เพียงแค่ ยาเสพติดเพียงอย่างเดียวนะครับที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้ขึ้นอย่างที่แกนนำรัฐบาลอย่างพลเอกประวิตรนะครับให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็อวดอ้างว่าเนี่ยก็พยายามแก้ไขปัญหายาเสพติดมาตลอด ผมก็ต้องถามว่าแก้ไขยังไงครับ คือถ้าพลเอกประวิตรพยายามแก้ไขปัญหายาเสพติดมาตลอดจริงผมก็สงสัยว่าทำไมยามันถึงเกลื่อนขนาดนี้นะครับถึงแม้รัฐบาลจะโมว่าก็จับเยอะก็อย่างที่ออกข่าวในทุกวันนี้นี่ไง แต่เราก็อย่าลืมฉุกคิดกันนะครับว่าระหว่างจับเยอะกับจับจนหมดเกลี้ยงเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ไอ้จับเยอะแต่ว่าไอ้ที่ไม่ได้จับเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่าเป็นร้อยเท่า ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้ถูกไหมครับ แม้ไม่ได้จับเยอะเนี่ย มันมันก็อาจจะเกลื่อนหาซื้อง่ายราคาถูกขนาดเนี้ย มันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ถูกไหมครับ คือรัฐบาลก็อาจจะดีแต่พูดไปนะครับแต่ว่าทำเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งพูดแล้วทำ ตรงกันข้ามนะครับสโลแกนของรัฐบาลนี้ ผมไม่ได้พูดเกินเลยนะครับถ้าพยายามจะแก้ปัญหายาเสพติดมาตลอดจริงเนี่ยแล้วเอาคนขายแป้งอย่างเงี้ยมาเป็นรัฐมนตรีได้ยังไงนะครับอันนี้คือความจริงใจนะครับที่ของรัฐบาล ปัญหาเสพติดเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้เนี่ย คือไม่จำเป็นต้อง โม้ว่ามีนโยบายปราบปรามอะไรเลยนะครับคือยาเสพติดเนี่ยมันมันผิดกฎหมายอยู่แล้วถูกไหมครับก็ขอแค่เป็นรัฐบาลที่ไม่อยู่ใต้อิทธิพลมืดไม่อยู่ใต้สิ่งที่มันเหนือกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกองทัพหรือสถาบันทางจารีตใดๆนะครับขอแค่เป็นรัฐบาลที่ยกประชาชนไว้อยู่สูงสุดเหนือสิ่งอื่นใดพวกปัญหายาเสพติดเนี่ยก็จะสามารถถูกแก้ไขได้โดยปริยาย อยู่แล้วถูกไหมครับ กลับมาสู่ประเด็นการคลุ้มคลั่งนะครับก่อการก่อเหตุโศกนาฏกรรม และการก่อเหตุกราดยิงหลายครั้งที่ผ่านมา องค์ประกอบที่ทำให้เกิดความสูญเสียที่มันใหญ่มากขึ้นเนี่ย ก็ประกอบกันไปด้วยหลายสาเหตุประกอบกันนะครับโดยที่ยาเสพติดเนี่ยอาจจะมีส่วนเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลยเช่นเหตุกราดยิงที่โคราชนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าคนคลุ้มคลั่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้ยาเสพติดเขาก็คลุ้มคลั่งได้ นะครับ ส่วนเหตุการณ์ที่หนองบัวลำภูเนี่ยผลการตรวจทางวิทยาศาสตร์และการสืบสวนเนี่ยก็ ออกมาแล้วนะครับบ่งบอกให้เรารู้แล้วว่าที่ร่างกายของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็ตรวจไม่พบสารเสพติดนะครับตอนก่อเหตุ ดังนั้นสาเหตุที่เป็นประเด็นสุขภาพจิตเนี่ยเรามองข้ามไม่ได้นะครับเอาจริงๆผมก็อยากให้ทุกท่านลองคิดตามดูนะครับว่าคนเราอยู่ดีๆเนี่ยถ้าเรามีสุขภาพจิตดีๆเนี่ย คือ จะไปใช้ยาเสพติดทำไมนะครับถ้าจิตใจเราไม่มีความทุกข์อะไรบางอย่างถูกไหมครับผมมองว่า ยาเสพติดเนี่ยเป็นเพียงตัวเสริมที่ทำให้คนที่มีปัญหาทางจิต มีโอกาสหาทางออกแบบผิดๆนะครับแล้วก็อาจจะคลุ้มคลั่งแล้วก็ก่อเหตุรุนแรงที่มันมากกว่าเดิม แต่ถึงแม้ไม่มียาเสพติดเนี่ยคนที่มีปัญหาทางจิตเขาก็ก่อเหตุคลุ้มคลั่งรุนแรงได้ ก็จะขอใช้เวลาวิเคราะห์ต่อไปนะครับสาเหตุของสาเหตุ พิจารณามหาพิจารณานะครับพิจารณาจนสุดปัญญาสาเหตุของปัญหาสุขภาพจิตที่มันเป็น ปมเนี่ยทำให้คนที่จากเดิมที่ปกติมองโลกไปในทางลบนะครับสาเหตุมันก็มีความซับซ้อนแตกต่างกันไปนะครับ เคสที่เราอาจจะระบุได้ง่ายก็อย่างเช่นเหตุการณ์ยิงที่โคราชที่มีการทุจริตกันในกองทัพ วัฒนธรรมที่ใช้อำนาจ นิยมเอาเปรียบกันในองค์กรทหารนะครับเนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปมเกิดบาดแผลในจิตใจจนผู้ก่อเหตุเนี่ยมีปัญหาทางจิตแล้วก็คลุ้มคลั่งก่อเหตุขึ้นมา การพิจารณาถึงโครงสร้างองค์กรโครงสร้างอำนาจเนี่ยของกองทัพที่ทำให้เกิดการกดขี่เอาเปรียบกันถ้าเราวิเคราะห์จนนำไปสู่ การปฏิรูปเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็สามารถดับเหตุปัจจัยที่ทำให้การก่อเหตุกราดยิงลักษณะเดียวกันกับ เหตุการณ์ที่โคราชเนี่ยมันจะไม่เกิดซ้ำขึ้นอีกในอนาคต แต่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้คนเราเกิดปมแผลในใจเนี่ยเกิดจากความผิดเกิดความผิดปกติความในจิตใจเนี่ยในกรณีอื่นๆมันก็สามารถเป็นไปได้หลากหลายนะครับเช่นปัญหาทางเศรษฐกิจการเลี้ยงดูตอนเด็กนะครับการมีสวัสดิการที่แสนน้อยนิด การที่ทำให้พ่อแม่ต้องทำงานหนักจนไม่มีเวลาเลี้ยงดูลูกเนี่ยไม่มีเวลาให้กับลูกเนี่ยมันก็เกิดเป็นปมแผลในใจให้กับเด็กหลายๆคนจนโตขึ้นมามีปัญหาทางจิตใจได้เนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลทั้งนั้นเลยนะครับที่รัฐบาลต้องหันมามองตัวเองว่า นี่คือความบกพร่องที่ไม่สร้างรัฐสวัสดิการที่ดีให้กับประชาชน ผมคิดว่านี่มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับที่รัฐบาลจะออกนโยบายตัดลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นแล้วมาสร้างสวัสดิการให้กับประชาชนนะครับพรรคผมทำนโยบายออกมาเนี่ย จริงๆก็อยากให้ก๊อปปี้ไปใช้ ก็ยังผมก็ยินดีมากเลยนะครับอย่างวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณพุทธิตาชัยนันท์ ผู้สมัครสสเขตพรรคผมที่เชียงใหม่เนี่ยก็ได้ แถลงเปิดตัวนโยบายเด็กแรกเกิดของพรรคเช่นอุดหนุนนายจ้างเพื่อให้พ่อแม่ลาคลอดได้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน นะครับเงินของขวัญแรกเกิด สามพัน บาท แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย บาททุกเดือนจนถึงหกขวบรวมไปถึงศูนย์เด็กเล็กใกล้บ้าน ที่ทำงานของพ่อแม่เป็นต้นเนี่ย ผมก็ยินดีนะครับที่จะให้รัฐบาลก๊อปปี้ นโยบายพวกนี้ เอาไปทำให้มันเกิดขึ้นจริง ผมคิดว่ามันไม่ยากเลยนะครับที่รัฐบาลจะมีความ ถ้ามีความจริงใจจริงที่จะดึงงบกองทัพดึงงบส่วนราชการที่มันไม่จำเป็นหรือว่าเงินที่มันรั่วไหลไปกับการทุจริตเนี่ยเอามาเป็นสวัสดิการให้กับประชาชนเหล่านี้ นโยบายเหล่านี้เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สื่อถึงเหตุกราดยิงโดยตรงนะครับแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าปัญหาความเครียดปัญหาความทุกข์ของคนไทยจนบางส่วนเนี่ยทุกข์ถึงขนาดมีปัญหาทางสุขภาพจิต มันเกิดจากรัฐที่ไม่ไม่มีสวัสดิการที่ดีเพียงพอ กลับมาที่ที่ปัญหาสุขภาพจิตนะครับ ถ้ารัฐบาลคิดว่าการจะไปดับ ที่สาเหตุต้นทางที่ทำให้คนคลุ้มคลั่งอย่างการปฏิรูปองค์กรตำรวจทหารหรือการสร้างรัฐสวัสดิการเนี่ย หรือทำให้สถาบันครอบครัวอบอุ่นมีความสุขเนี่ยมันอาจจะยากเกินไปสำหรับรัฐบาลชุดนี้จนไม่คิดจะทำอะไรเลยงั้นผมก็อยากจะชวนให้มามองอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าจะแก้ไขได้ง่ายกว่านะครับคือจริงๆปัญหาสุขภาพจิตของคนเราเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นไปแล้ว จริงๆมันก็สามารถรักษาเยียวยาได้นะครับ เอ่อสมมุติว่าถ้ามีตำรวจจบใหม่คนหนึ่งเนี่ยเริ่มมีความเครียดจากการถูกเอาเปรียบจากเด็กเส้นคนอื่นนะครับนะครับเครียดจากการถูกเจ้านายระดับสูงกดดันให้ทำสำนวนที่ผิดไปจากความเป็นจริงหรือเครียดจากฐานะทางการเงินถ้าเขาไม่มีคนที่ให้คำปรึกษาอย่างถูกวิธีเลย ในภาวะความเครียดเนี่ยเขาก็อาจจะคิดวนคิดวนคิดวนแต่เรื่องลบๆนะครับจนสารเคมีในสมองเนี่ยมันผิดปกติ เป็นไปได้นะครับ
สรุปได้แล้วครับ
ครับขอเวลาไม่นานนะครับ ก็อาจจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับจนนำไปสู่การที่ตีความการรับรู้ทุกอย่างเป็นเป็นในทางลบอย่างสุดโต่งจนเกิดคลุ้มคลั่งก็เป็นไปได้นะครับถ้าผมเป็นรัฐบาลนะครับ บุคลากรที่ให้คำปรึกษาทางสุขภาพจิตต้องมีเพียงพอนะครับไม่ใช่คนที่ไม่ใช่เวลาเรามีปัญหาโทรไปขอคำปรึกษาหนึ่งสามสองสามแล้ว โทรไม่เคยติดนะครับรอนานแบบนี้คนโทรก็จะเครียดขึ้นมาอีก ถ้าผมเป็นรัฐบาลก็แค่เพิ่มงบเพิ่มคนเตรียมหมอนะครับให้มีจำนวนมากพอใช้ telemedicine นะครับวิดีโอคอลเนี่ยอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ ให้คนที่มีเรื่องทุกข์ใจคุยกับหมอได้เนี่ยครับอันนี้ผมคิดว่ารัฐบาลทำได้ไม่ยากนะครับคือโลกนี้เนี่ยไม่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ อะไรนะครับอันนี้เป็นนโยบายที่คนเป็นรัฐบาลสามารถทำได้ไม่ยากเลยอย่าปล่อยให้คนที่มีปัญหาทางจิตใจนะครับเข้าถึงการรักษาได้ยากจนไม่ได้รับการเยียวยารักษาตั้งแต่เนิ่นๆจนปล่อยให้อาการหนัก ก็นี่ก็ไม่ใช่แค่ช่วยป้องกันแค่ปัญหากราดยิงนะครับแต่ว่าปัญหาการฆ่าตัวตายปัญหาการทำลายตัวเองปัญหาความรุนแรงในครอบครัวอารมณ์ร้ายเนี่ย มันก็บรรเทาลงได้ จริงๆมีประเด็นอีกหลายประเด็นเลยนะครับแต่ว่าท่านประธาน ตีกรอบเวลามาให้นะครับ ก็อย่างเพื่อนเท่าเพื่อนสสผมเท่าพิภพก็ได้อภิปรายไปแล้วเรื่องอาวุธปืนนะครับว่าทางพรรคก้าวไกลของเราเสนออย่างไรนะครับคน ที่ไม่ได้ตรวจสุขภาพจิตคนที่ ไม่ได้ ผ่านการอบรมเกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนเนี่ย สังคมก็ต้องตั้งคำถามนะครับว่าเรา อนุญาตให้เขา ครอบครองปืนไปได้อย่างไร มันเกิดมันก็คือความอันตรายถูกไหมครับถ้าเกิดว่ารัฐไม่สร้างกระบวนการเหล่านี้ให้เกิดขึ้น
พอสมควรแล้วครับ
ครับ ก็ ก็จะ จบแล้วครับท่านประธานครับ มีอีกสองประเด็นที่จะพูดแค่หัวข้อเฉยๆนะครับเดี๋ยวจะ ไม่เป็นการสรุปครับอย่างแผนเผชิญเหตุนะครับ เราก็ต้องมาซักซ้อมกันนะครับ หรืออย่างอีกประเด็นหนึ่งก็คือจิตวิทยาในการนำเสนอข่าวประเภทนี้เนี่ยเราก็ต้องระวังไม่ให้กระตุ้นให้คนที่มีปัญหาทางจิต คนอื่นเนี่ยลอกเลียนแบบ ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องมาถอดบทเรียนกันรวมไปถึงเรื่องพรมแดงนะครับพิธีการที่มันไม่ถูกกาลเทศะที่มีเพื่อนสสผมสสอมรัตน์อภิปรายไปนะครับเรื่องพรมแดงที่ประชาชนพูดถึงมากนะครับผมก็จะไม่ขอใช้เวลา ลงรายละเอียดนะครับเพราะเห็นว่าประชาชนต่างก็แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันเป็นเอกฉันท์อยู่แล้วนะครับแล้วก็หวังว่ารัฐบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะจำไว้เป็นบทเรียนนะครับ ลดความเป็นพิธีการนะครับแล้วก็แสดงความไว้อาลัยที่สื่อถึงความจริงใจมากกว่า ที่ผ่านมานะครับผมก็ขออภิปรายสรุปญัตติด่วนเรื่องโศกนาฏกรรมที่จังหวัดหนองบัวลำภูเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธาน